มาถึงหน้าร้านที่ว่าดังในย่านนี้นะคะอำเภอทุ่งสงร้านส้มม่วงเดี๋ยวเราไปรับประทานกันนะคะ หอมส้มม่วงนะเนี่ย แค่ตรงนี้เดี๋ยวกลับมา ที่ร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยคิวมันยาวมากเลยนะแกคิวมันยาวมากเลยนะแกจะได้กลับบ้านกี่โมงเนี่ยร้อยห้าสิบเอ็ดนะแก
สอง
อุ้ยได้แล้วนะคะกว่าจะได้นี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยขนาดไหน เนื้อละเอียดมากอร่อยค่ะ
หอ
เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ อร่อยมาก ใครสนใจพิกัดหน้าแท่นพาณิชย์นะคะ